มาฝึกฟังและฝึกพูดออกเสียง 5 คำพูดติดปากภาษาอังกฤษจากหนังฝรั่งที่เราควรจะรู้จักเอาไว้นะครับ ถ้าอยากฟังให้ออกว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมคัดมา 5 สำนวนติดปากที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์การมีลูกนะครับ มาดูว่าเราจะฟังออกหรือเปล่าและจะสามารถแปลได้ไหมนะครับ เหมือนเดิมมี 5 ข้อนะครับ ข้อละ 5 คะแนน ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันเลยครับ
I'm knocked up.
อีกรอบนะครับ
I'm knocked up.
คำนี้เนี่ยมันจะแปลว่าตั้งท้องแบบไม่ตั้งใจนะครับ อาจจะไม่ได้ป้องกันนะครับ ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนแล้วก็ดันท้องขึ้นมาก็ใช้คำนี้นะครับ ลองฟังใหม่นะ
I'm knocked up.
ใครฟังออกเก่งมากนะครับ เธอพูดว่า I'm knocked up ไม่ใช่ knocked นะครับ อ่านว่า knocked นะครับ I'm knocked up I'm knocked up หรือว่าพูดติดกันเป็น I'm knocked up I'm knocked up ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
I'm knocked up.
I'm knocked up.
I got knocked up in grad school by my TA.
เขาบอกว่า well I got knocked up in grad school by my TA ก็บอกว่าฉันเนี่ยตั้งท้องขึ้นมาระหว่างที่เรียนป.โท โดยท้องกับครูผู้ช่วยนะครับคำว่า got knocked up ก็คือว่าฉันตั้งท้องขึ้นมาแบบไม่ตั้งใจนะ in grad school ก็คือเป็นการเรียนหลังจากป.ตรีนะครับ เป็นป.โทนั่นเองนะ ระหว่างที่เรียนป.โทนะครับ แล้วก็ by my TA ก็คือ teacher assistant ก็ท้องกับครูผู้ช่วยนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เป็นเรื่องของเธอนะครับ ลองฟังแล้วพูดตามนะ
I got knocked up in grad school by my TA.
I got knocked up in grad school by my TA.
Anyway, a few months in, knocked up.
Anyway, a few months in, knocked up. เอาเป็นว่าคบกันไปไม่กี่เดือน สุดท้ายก็ตั้งท้องขึ้นมาประมาณนี้นะครับ
Anyway, a few months in, knocked up.
Anyway, a few months in, knocked up.
But then she gets knocked up.
But then she gets knocked up. แต่จู่ๆเธอก็ตั้งท้องขึ้นมานะครับ
But then she gets knocked up.
But then she gets knocked up.
Shit. I quit dancing because I got knocked up.
เธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่า I quit dancing because I got knocked up. ฉันเนี่ยเลิกเต้นนะ อาจจะเป็นแดนเซอร์มาก่อนนะครับ I quit dancing ฉันเลิกเต้นเพราะว่าฉันเกิดตั้งท้องขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ I quit dancing because I got knocked up.
Shit. I quit dancing because I got knocked up.
I quit dancing because I got knocked up. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Why did they rush into marriage? Oh, you didn't hear? She was knocked up. Why did they rush into marriage? คำนี้อ่านว่า marriage นะครับสองพยางค์นะครับ marriage ไม่ใช่ marriage นะครับ marriage แปลว่าการแต่งงานนะครับทำไมพวกเขาถึงรีบแต่งงานล่ะ Why did they rush? Rush ก็แปลว่ารีบนะครับ Oh, you didn't hear? นี่ไม่รู้เหรอ ตกข่าวเหรอ She was knocked up ก็เธอดันท้องขึ้นมานะสิก็เลยต้องรีบแต่งนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ He freaked out when he found out he'd knocked her up. Whoa, isn't she like 16? There goes her future. ก็เมาส์นะครับว่า he freaked out เขาช็อกไปเลยล่ะ อ่านว่า freaked out นะครับ freaked out when he found out ตอนที่เขารู้ว่า he had knocked her up นะครับ he'd knocked her up ตอนที่รู้ว่าทำเธอท้องนั่นเองนะ Whoa, isn't she like 16? น้องเขาเพิ่งจะ 16 เองไม่ใช่เหรอ There goes her future. โอ้ อนาคตดับเลยนะเนี่ย เพราะว่ากำลังอยู่ในวัยเรียนนะครับ แต่ดันท้องขึ้นมานั่นเองนะ สุดท้ายครับ I haven't seen Sarah in months. How's she doing? She got knocked up and moved home. ก็บอกว่าไม่เจอซาร่ามาหลายเดือนนะครับ I haven't seen Sarah in months. How's she doing? ย่อมาจาก how is she doing นะครับ ก็อ่านเป็น how's she doing? She got knocked up เธอพลาดท้องขึ้นมานะ and moved home แล้วก็ย้ายกลับบ้านเกิดไปแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยใครเลี้ยงครับ ก็พ่อแม่หรือว่าคุณย่าคุณยายต้องมานั่งเลี้ยงให้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ข้อต่อมานะครับ ลองฟังว่าคุณลุงคนนี้พูดอะไรนะครับ
What? You got a bun in the oven? Yeah.
อะไรบางอย่างผู้หญิงต้องเรียกอย่าพูดอย่าพูดนะครับ ลองฟังใหม่นะ
What? You got a bun in the oven? Yeah.
คำนี้มันจะแปลว่า มีเจ้าตัวเล็กอยู่ในท้องสินะก็เป็นคำที่เปรียบเทียบเปรียบเปรยแบบน่ารักน่ารักนะครับ เอาใหม่นะ
What? You got a bun in the oven? Yeah.
ใครฟังออกบ้างครับ คุณลุงพูดว่า you got a bun in the oven. A bun ก็คือขนมปังก้อนนะครับ in the oven oven ก็คือเตาอบนะครับ มีขนมปังอยู่ในเตาอบก็หมายถึงว่ามีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องนั่นเองนะครับ ก็เปรียบเหมือนท้องผู้หญิงเนี่ยเป็นเตาอบนะครับ แล้วก็เจ้าตัวน้อยเป็นเหมือนขนมปังนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะ ก็แปลว่าตั้งท้องนั่นเองนะครับ a bun in the oven ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
What? You got a bun in the oven? Yeah.
ไม่ใช่ oven นะครับ oven oven. You got a bun in the oven.
I think I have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  a bun in the oven. ฉันคิดว่าฉันกำลังตั้งท้องแหละ ก็มาเมาส์กับเพื่อนนะครับ
Oh, I see someone else who has a bun in the oven.
Oh, I'm not pregnant.
Ow!
ฮ่าฮ่าโดนบล็อกไปนะครับ Oh, I see someone else who has a bun in the oven. ก็โดนด่าว่า Oh, I'm not pregnant. ฉันไม่ได้ท้องนะยะนะครับ ก็ตีหัวไป Oh, I see someone else ฉันเห็นว่ามีใครบางคนแถวนี้เนี่ย has a bun in the oven กำลังตั้งท้องอยู่นะเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วเขาไม่ได้ท้องนะครับ ก็เลยโดนตีว่า Oh, I'm not pregnant ฉันไม่ได้ท้องนะยะ
Oh, I see someone else who has a bun in the oven.
Oh, I'm not pregnant.
Ow!
ป๊อกเข้าไปเลยนะครับ Oh, I see someone else who has a bun in the oven. Oh, I'm not pregnant. Pregnant นะครับ อ่านว่า pregnant pregnant.
Looks like she had a bun in the oven.
ก็แอบมาดูของลูกสาวนะครับ ที่ตรวจครรภ์นะครับ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยดูไม่เป็นนะครับ ผู้หญิงก็มาดูให้บอกว่า looks like she had a bun in the oven. ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งครรภ์นะ
Looks like she had a bun in the oven.
Looks like she had a bun in the oven.
Hands off, woman. I got a bun in that oven.
ผู้หญิงจะมาช่วยยกต้นไม้นะครับ ผู้ชายก็บอกว่า Hands off, woman. I got a bun in that oven. Hands off ก็แปลว่าโอ๊ยปล่อยมือเลยครับคุณผู้หญิง Hands off, woman. I got a bun in that oven. ผมมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องของคุณนะ ก็เป็นคำพูดแบบน่ารักน่ารักนะครับ
Hands off, woman. I got a bun in that oven.
ไม่อยากให้ภรรยามาทำงานหนักนะครับ Hands off, woman. I got a bun in that oven. ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Why aren't you drinking wine tonight? Well, let's just say I have a bun in the oven. <laughs> ก็ประกาศไปเลยนะว่าท้องนะครับ เพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่ดื่มไวน์ล่ะคืนนี้นะครับ Why aren't you drinking wine tonight? Well, let's just say ก็แหมนะ เอาเป็นว่า I have a bun in the oven. ฉันกำลังมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องนั่นแหละนะครับ ต่อมาครับ Jenny looks different. Her face is glowing. You think she has a bun in the oven? ก็เมาส์กันนะครับ เมาส์ถึงเจนนี่นะครับ ดูสิ เจนนี่เนี่ยดูเปลี่ยนไปนะ หน้าตาดูเปล่งปลั่งนะครับ Jenny looks different. อ่านว่า different สองพยางค์นะครับ diff กับ front แล้วก็ her face is glowing. Glowing แปลว่าเปล่งปลั่งนะครับ glowing. You think she has a bun in the oven? คิดว่าเธอกำลังมีน้องหรือเปล่านะทำไมหน้าดูเปล่งปลั่งนะครับ สุดท้ายครับ Have you gained some weight? Hey, it's not fat, it's a bun in the oven. ประโยคนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทนะครับ ห้ามไปถามนะครับ มันก็เป็นคำพูดที่เสียมารยาทนะว่าเธออ้วนขึ้นหรือเปล่านะครับ Have you gained some weight? Hey, it's not fat. ไม่ใช่ไขมันนะยะ It's a bun in the oven. เป็นลูกในท้องต่างหากเล่านะ ไม่ได้อ้วน ฉันกำลังท้องต่างหากนั่นเองนะครับ ข้อ 3 ครับ ลองฟังว่าผู้หญิงคนนี้พูดอะไรครับ
We're expecting a baby.
อีกรอบนะ
We're expecting a baby.
คราวนี้จะแปลว่า เรากำลังจะมีลูกละ อีกรอบนะครับ
We're expecting a baby.
ใครฟังออกเก่งมากนะครับ เธอพูดว่า we're expecting a baby. We're ก็คือ we are นะครับ We are ก็คือ we're expecting a baby มีการเชื่อมเสียงนิดนึงนะครับ We're expecting a baby แปลว่าเรากำลังคาดหวังว่าจะมีน้องนั่นเองนะครับ
We're expecting a baby.
We're expecting a baby.
Leroy and I are expecting a baby boy.
Leroy and I are expecting a baby boy. Leroy กับฉันเนี่ยกำลังจะมีลูกชายด้วยกันนะ
Leroy and I are expecting a baby boy.
Leroy and I are expecting a baby boy.
We're expecting a baby, and get this, the due date is our anniversary.
We're expecting a baby. เรากำลังจะมีลูกนะ And get this ตรงนี้นะครับ แปลว่าและฟังให้ดีนะ และจุดพีคก็คือ อย่างเงี้ยก็เป็นการพูดให้มันน่าสนใจนะครับ And get this ตั้งใจฟังนะ The due date วันกำหนดคลอดเนี่ย คือตรงกับวันครบรอบแต่งงานของเรานะครับ The due date is our anniversary. Anniversary คำนี้อ่านว่า three นะครับ three anniversary ฟังและพูดตามนะครับ
We're expecting a baby, and get this, the due date is our anniversary.
We're expecting a baby and get this, the due date is our anniversary.
Well, I just recently found out that he's engaged and is expecting a baby.
Oh.
ผู้หญิงก็พูดถึงแฟนเก่านะครับ ก็ well คือว่า I just recently found out ฉันเพิ่งจะรู้ไม่นานนี้เองนะ that ว่า he's engaged เขามั่นแล้วล่ะ มั่นหมายไว้แล้วนะครับ and is expecting a baby และกำลังจะมีลูกด้วยนะครับก็ผู้หญิงนี้ก็ถูกหลอกนะครับ เป็นมือที่สามนั่นเองนะครับ
Well, I just recently found out that he's engaged and is expecting a baby.
Oh.
Well, I just recently found out that he's engaged อันนี้แปลว่ามั่นหมายนะครับ He's engaged and is expecting a baby.
His lovely wife is here and they are expecting a baby. What a lucky guy.
ก็พูดถึงครอบครัวนี้นะครับบอกว่า his lovely wife is here ภรรยาสุดสวยของเขาสุดน่ารักของเขาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ and they are expecting a baby แล้วก็กำลังจะมีลูกด้วยกันนะ What a lucky guy ช่างเป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆเลยนะครับ
His lovely wife is here and they are expecting a baby. What a lucky guy.
His lovely wife is here and they are expecting a baby. What a lucky guy. ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ I wanted to let you know we're expecting a baby. ก็เป็นการแจ้งข่าวดีนะครับ That's wonderful. Congratulations. I wanted to let you know อยากแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับว่า we're expecting a baby. เรากำลังจะมีลูกแล้วนะ Oh, that's wonderful. เยี่ยมไปเลย Congratulations. Congratulations นะครับ ยินดีด้วยนะ ต่อมาครับ Any plans for children? Actually, we're expecting a baby early next year. ก็มีคนถามว่ามีแผนจะมีลูกไหมนะครับ Any plans for children? Actually ที่จริงแล้วนะ we're expecting a baby early next year. เรากำลังจะมีน้องต้นปีหน้านี้แล้วล่ะนะครับ ก็กำลังจะคลอดช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Why did you buy a bigger car? Our family is growing. We're expecting a baby in November. ทำไมถึงซื้อรถคันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมล่ะ Why did you buy a bigger car? ก็เพราะว่า our family our family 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 นะครับ is growing คนละคำกับ glow นะครับ ถ้า glow แบบไม่ห่อลิ้นเนี่ยก็แปลว่าเปล่งปลั่งนะครับ glowing ตรงนี้นะครับ growing ต้องห่อลิ้นนะครับ ห่อลิ้นเป็นคนใต้นะครับ is growing แปลว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะสินะครับ We're expecting a baby in November. เราจะมีสมาชิกใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะประมาณนี้นะครับ ข้อต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
How far along are you?
ฟังออกไหมครับ อีกรอบนะ
How far along are you?
คำนี้เนี่ยมันเป็นการถามว่าคุณท้องได้กี่เดือนแล้ว ไม่มีคำว่า month นะครับ ลองฟังใหม่นะครับ
How far along are you?
ใครฟังออกเก่งมากนะครับ เธอถามว่า how far along are you? How far along are you? คำนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าความหมายที่ไม่ได้พูดถึงท้องเนี่ยก็จะหมายถึงว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดพูดแบบนี้ลอยๆเนี่ย 90% นะครับ ถามถึงว่าท้องได้กี่เดือนแล้วนะครับ โอเคนะ เป็นที่รู้กันนะครับ อย่าไปใช้ถามเรื่องงานเรื่องอะไรไปทั่วนะครับ ไม่งั้นต้องมีบริบทตามหลังต่อมานะครับ ถ้าเกิดถามแค่นี้เนี่ย มักจะถามว่าท้องได้กี่เดือนแล้วนะครับ How far along are you? ลองฟังและพูดตามนะครับ
How far along are you?
How far along are you?
Congratulations. How far along are you?
About 3 months.
Congratulations มี S เสมอนะครับ How far along are you? ท้องได้กี่เดือนแล้วเหรอ About 3 months ประมาณ 3 เดือนแล้วล่ะ
Congratulations. How far along are you?
About 3 months.
Congratulations. How far along are you? About 3 months.
How far along are you?
9 weeks.
มีการตอบไว้2แบบนะครับ ตอบเป็นเดือนก็คือ 1-9 ใช่ไหมครับ ตอบเป็น weeks ก็คือ 1-40 สัปดาห์นั่นเองนะครับ How far along are you? 9 weeks ก็ประมาณ 9 สัปดาห์นะ
How far along are you?
9 weeks.
How far along are you? 9 weeks.
How far along are you?
I think about 5 weeks, maybe 6.
How far along are you? I think about 5 weeks, maybe 6. ท้องกี่เดือนแล้วล่ะ ก็ฉันคิดว่าประมาณ 5 สัปดาห์หรือไม่ก็ 6 น่ะ
How far along are you?
I think about 5 weeks, maybe 6.
How far along are you? I think about 5 weeks, maybe 6.
How far along are you? Not far. About 8 weeks.
อันนี้ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับ คือผู้หญิงคนเนี้ยมาปรึกษาคนนี้เพื่อจะหาที่ทำแท้งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ก็เลยถามว่าท้องกี่เดือนแล้วล่ะ How far along are you? ผู้หญิงคนนี้ตอบว่า not far ก็ไม่นานนะ ท้องอ่อนๆเอง Now 8 weeks ตอนนี้แค่ 8 เดือนนะไอ้แค่ 8 สัปดาห์นะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องเศร้านะครับ
How far along are you? Not far. About 8 weeks.
How far along are you? Not far. Now 8 weeks.
So, Juno, first off, how far along are you?
I'm a junior.
<laughs> No, I mean.
อันนี้เป็นการจริงๆผู้หญิงเนี่ยเขาเข้าใจไปอีกบริบทนึงนะครับ เหมือนว่าเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ถามว่าเธอเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วนะครับ ก็เลยตอบว่า I'm a junior แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เธอถามว่าท้องได้กี่เดือนแล้วเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่คำถามเนี้ยมักจะถามว่าท้องกี่เดือนมากกว่าถามถึงความคืบหน้านะครับ So Juno นี่ Juno first off ก่อนอื่นเลยนะ How far along are you? เธอท้องได้กี่เดือนแล้วนะครับ ก็ตอบว่า I'm a junior ถ้าเกิดเป็น high school นะครับ junior ก็คือม.5 นั่นเองนะครับ หนูอยู่ม.5 ค่ะ เออไม่ใช่จ้ะ ฉันหมายถึง <laughs> ประมาณนี้นะครับ
So, Juno, first off, how far along are you?
I'm a junior.
<laughs> No, I mean.
So Juno, first off, how far along are you? I'm a junior. ไม่ใช่อ่านว่า junior นะครับ อ่านว่า jun jun นะครับ jun jun แล้วก็ year junior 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 นะครับ I'm a junior. No, I mean แบบนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ You look wonderful. How far along are you? Thank you. I'm 6 months. ก็ชมนะครับว่าดูดีมากเลยนะ You look wonderful. How far along are you? ท้องได้กี่เดือนแล้วล่ะ Thank you ขอบคุณนะคะ I'm 6 months 6 เดือนแล้วค่ะ ประมาณนี้นะครับ I heard the good news. How far along are you? I'm still early. It's still early, just 8 weeks. I heard the good news. ได้ยินข่าวดีมาล่ะ How far along are you? ท้องได้กี่เดือนแล้วจ๊ะ It's still early. ยังท้องอ่อนๆอยู่เลยค่ะ Just 8 weeks. แค่ 8 สัปดาห์เองนะ ต่อมาครับ Wow, your belly is getting big. How far along are you?
Almost there. I'm due in 2 weeks. ก็เห็นท้องใหญ่นะครับ Wow, your belly ก็คือท้องนะครับ is getting big. ท้องใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ How far along are you? นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย Almost there ก็ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ Almost there. I'm due in 2 weeks. กำหนดคลอดอีก 2 อาทิตย์ค่ะ หรือว่าอีก 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับ I'm due in 2 weeks. สุดท้ายนะครับ ลองฟังว่าเธอคนนี้พูดว่าอะไรนะครับ
When are you due?
อีกรอบนะ
When are you due?
คำนี้มันจะถามว่าคุณจะคลอดเมื่อไหร่นะครับ อีกรอบนะ
When are you due?
ใครฟังออกเก่งมากนะครับ เธอถามว่า When are you due? คำนี้อ่านว่า do นะครับ เหมือน do do ที่แปลว่าทำนะครับ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับ คนละความหมายนะครับ due แปลว่ากำหนดนะครับ When are ก็เป็นการเชื่อมเสียงนะครับ When are you due? When are you due? ลองฟังแล้วพูดตามนะ
When are you due?
When are you due?
When are you due?
Oh, 4 more weeks.
When are you due? คลอดเมื่อไหร่ล่ะคะอ๋อ 4 more weeks อีก 4 สัปดาห์ค่ะ
When are you due?
Oh, 4 more weeks.
When are you due? อ๋อ 4 more weeks.
When are you due?
2 months.
When are you due? 2 months. ออกเสียงเหมือน do นะครับ do do นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขียน due นะครับจำไว้นะครับ When are you due? 2 months. อีก 2 เดือน
When are you due?
2 months.
When are you due? 2 months.
When are you due? June 1st.
นี่ตอบเป็นวันที่ก็ได้นะครับ When are you due? June 1st. จะคลอดเมื่อไหร่เหรอ คลอดวันที่ 1 มิยอนั่นเองนะครับ June 1st.
When are you due? June 1st.
When are you due? June 1st.
So, when are you due?
In about a month.
So when are you due? In about a month. คลอดเมื่อไหร่ล่ะคะ อ๋อ in about a month ถ้าเกิด in a month ก็แปลว่าใน 1 เดือนนะครับ เติม about เข้าไปก็แปลว่าประมาณ อีกประมาณ 1 เดือนนั่นเองนะครับ In about a month.
So, when are you due?
In about a month.
So when are you due? In about a month.
When's the due date?
It's the 21st.
ถามได้อีกแบบหนึงนะครับว่า when's หรือว่า when is the due date ก็คือว่าวันกำหนดคลอดเนี่ยคือวันไหนนะครับ Is the 21st วันที่ 21 ค่ะ อันนี้ก็ละเดือนไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ไม่ได้พูดเดือนนะ พูดแต่วันที่นะครับ
When's the due date?
It's the 21st.
When's the due date? Is the 21st.
When's the baby due?
What baby?
<laughs> อันนี้ก็หน้าแตกนะครับ ถามได้อีกแบบนึงครับ When is the baby due? นะครับ หรือว่า When's the baby due? เด็กจะคลอดเมื่อไหร่คะ คนไข้บอกว่า What baby? ฉันไม่ได้ท้องอย่างเด็กที่ไหนนะครับ ก็หน้าแตกไปนะครับ When's the baby due? What baby?
When's the baby due?
What baby?
When's the baby due? What baby? ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Look at that belly. When are you due? Next month. I can't wait. Look at that belly. ดูสิท้องโตขึ้นเยอะเลยนะ When are you due? กำหนดคลอดเมื่อไหร่เนี่ย Next month เดือนหน้าค่ะ I can't wait. อดใจรอไม่ไหวแล้ว ต่อมาครับ When are you due? We need to plan your maternity leave. I'm due on October 15th. ถ้าเกิดเป็นเดือนเฉยๆนะครับ จะใส่ in นะครับ I'm due in October แปลว่าคลอดเดือนตุลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่ต้องใช้ on นะครับ I'm due on October 15th มี th นะครับ 15th คลอดวันที่ 15 ตุลานะครับ When are you due? คลอดวันไหนคะ อันนี้อาจจะเป็น HR ถามนะครับ ฝ่ายบุคคลถาม We need to plan your maternity leave คำว่า maternity leave ก็แปลว่าลาคลอดนะครับ maternity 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 leave นะครับ ลาคลอดนั่นเองนะ ต่อมาครับ Wow, a baby already. When are you due? I'm due in about 3 weeks, so late August. Wow, a baby already. จะมีลูกแล้วเหรอนะครับ When are you due? คลอดเมื่อไหร่ล่ะ I'm due in about 3 weeks. กำหนดคลอดอีกประมาณ 3 สัปดาห์ หรือ so late August late ก็แปลว่าช่วงปลายเดือนนะครับ late August หรือประมาณปลายเดือนสิงหานั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับคำแรกคือ I'm knocked up. Knocked up ก็แปลว่าตั้งท้องแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ I'm knocked up. I'm knocked up. ต่อมาครับ a bun in the oven. A bun in the oven อ่านว่า oven oven นะครับ oven มีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องนั่นเองนะครับ ก็เหมือนขนมปังในเตาอบนั่นเองนะ ต่อมาครับ We're expecting a baby. We're expecting a baby แปลว่าเรากำลังจะมีลูกนั่นเอง ต่อมาครับ How far along are you? How far along are you? คุณท้องได้กี่เดือนแล้วนะครับ How far along are you? สุดท้ายครับ When are you due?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  คุณจะถึงกำหนดคลอดเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ โอเค แบบฝึกหัดท้ายบทครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะครับ เขาถามว่าอะไร
When are you due?
When are you due? When are you due?
อีกรอบนะครับ
When are you due?
When are you due? When are you due?
ใครฟังออกฟังทันลองพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับพร้อมคำแปลนะครับว่าคำถามเนี่ยถามว่าอะไรและมันแปลว่าอะไรนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องของเราให้สามารถมีทุนที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆนะครับและขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาทางบัญชีด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับและขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ โอ้ย